ประชาธิปไตยกับวัยทีน
เริ่มต้นด้วยพิธีเปิดผอ.เกรียงไกรวิวัฒนชาติ ผู้อำนวยการสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดชลบุรี กล่าวรายงานต่อรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายวันชัยหงสถิตที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดและให้ความรู้กับเด็กๆดีเจเยาวชนในเรื่องประชาธิปไตยกับการเมืองท้องถิ่นค่ะ
นี่เป็นโฉมหน้าของดีเจเยาวชน ประชาธิปไตยกับวัยทีนค่ะ พี่ๆกำลังดูแลน้องๆ ทำความรู้จัก สร้างความคุ้นเคย ก่อนที่จะเรียนรู้ร่วมกัน จากนั้นพวกเราก็ตั้งหน้าตั้งตา ตั้งใจพร้อมที่จะเรียนรู้ วิถีประชาธิปไตยกับวัยรุ่น โดยมีวิทยากรการเลือกตั้ง จากสำนักงานกกต.จังหวัดชลบุรี คุณสมนึกสุรกุลค่ะ ช่วงบ่ายดูพวกเราจะกระตือรือร้น ตื่นเต้นที่จะได้เรียนรู้เทคนิคการผลิตรายการวิทยุ กับอาจารย์ภัทรพงษ์พรหมพิทักษ์ อาจารย์จากมหาวิทยาลัยศรีปทุม วิทยาเขตชลบุรี หลังจากเติมพลัง อิ่มหนำสำราญ ด้วยความอร็ดอร่อย กับอาหารว่างและเครื่องดื่ม พี่ๆทีมงานรายการรัฐสภาของเรา ก็ได้มาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆ ที่พวกเราฟังแล้ว อยากเป็นดีเจเหมือนพี่ๆบ้างจัง
ยังค่ะ เราไม่เปิดโอกาสให้ช่วงเวลาดีๆแบบนี้ได้ผ่านไป โดยที่เด็กๆยังตื่นตัวที่จะเรียนรู้กับเรา
ผมชื่อยินดีไม่มีปัญหา
ดับไปแล้วครับดับ ขอเชิญพบกับพี่เป้ยนะฮะมือกลองอันดับหนึ่งของรายการเรา
และนี่ก็เป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งค่ะ ที่พวกเราได้สนุกสนานกับกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ พูดคุยกันแบบคนกันเอง วาดฝันร่วมกัน ปลูกต้นไม้ประชาธิปไตย
ไม่เหนื่อยกันบ้างหรือไงจ๊ะ ได้เวลาพักผ่อนเข้านอนกันได้แล้ว งานไม่เสร็จไม่ยอมเลิก พี่ๆแลจะเหนื่อยนะเนี่ย ใช้เวลาอีกพักใหญ่เลยทีเดียวค่ะ กว่าดีเจรุ่นใหม่ไฟแรง จะปลูกต้นไม้ประชาธิปไตยได้สำเร็จ เพื่อนำเสนอในวันรุ่งขึ้น
ได้เวลาโชว์ผลงานแล้วคร
โชว์ผลงานแล้วค่ะ
ั บ
ต้นไม้ประชาธิปไตยที่เด็กๆร่วมกันออกแบบและนำมาโชว์ทำให้พี่เลี้ยงอย่างพวกเราหายเหนื่อยเลยล่ะค่ะ
นี่เป็นอีกหนึ่งวิชาที่เราเพิ่งรู้ว่ามันสำคัญที่สุดก่อนที่จะไปทำหน้าที่เป็นดีเจเยาวชน ประชาธิปไตยกับวัยทีน อาจารย์ขวัญยืนการกิจกำลังถ่ายทอดหลักการใช้ภาษาไทยในการจัดรายการวิทยุค่ะ จากนั้นผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์มติชน คุณณภัทรขุนนากลัดก็มาช่วยเติมเต็มในเรื่องหลักการเขียนข่าววิทยุ โอ้โห สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดชลบุรี FM 99.75 เมกะเฮิรตซ์ ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ที่ได้มาดูของจริง เรียนทฤษฎีมาแล้ว ได้มาลงมือทำจริงๆด้วย พี่ๆ สวท.ชลบุรี ดูแลพวกเราเป็นอย่างดี ปิดท้ายด้วยความภาคภูมิใจกับวุฒิบัตรที่ได้รับการรับรองว่า พวกเราผ่านการอบรมดีเจเยาวชน ประชาธิปไตยกับวัยทีน
เย้